สวัสดียามเช้าของวันพฤหัส ที่ สิบเก้า เดือน พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ช่วงเช้าๆเรามาดูงานกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เช้ามีรถอยู่สองคันนะครับ โตโยต้าสตาร์เลตนะครับโตโยต้าสตาร์เลต สีแดงสดจ้ะนะครับ หนึ่งคันนะครับ Lancer Cedia นะครับ จอดนาน จอดนานมาก นะครับ วิ่งทางสมัยก่อนวิ่งทางไกลประจำนะครับพอมีอาการเสียงดัง ช่วงล่าง สารพัดดังเขาก็เลยต้องจอดนะครับ ลูกค้าจอดจอดทิ้งไว้ที่บ้าน เป็นเวลาหลายเดือนแบตเตอรี่ก็หมดนะครับ แบตเตอรี่หมด ช่วงล่างเสียหมดบูชปีกนกแตกลูกหมาก ปีกนกล่างเสียคันชักเสีย ลูกหมากแหลกเสีย ยางแท่นเครื่องหน้าหลังนะครับ เสียหมดนะครับ วิ่ง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เมื่อเช้าไปติดอยู่ไฟแดงเครื่องดับต้องไป พ่วงกันมา <laughs> ลืมถามลูกค้า ลืมถามลูกค้าว่า แบตเตอรี่มันใช้ได้ไหมที่ไหนได้ แบตเตอรี่ใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องวิ่งไปพ่วงกันมา ลองวิ่งลองดูอาการแล้วนะครับ วิ่งลองดูอาการแล้ว เสียงดัง เช็ครายการออกมาแล้วทั้งหมดก็คือ ตามที่บอกเอาไปนะครับ เช็ครายการออกมาทั้งหมดแล้วนะครับมียางแท่นเครื่องหน้าหลัง หมากปีกนกสองข้างบูทปีกนกตัวใหญ่สองข้าง ลูกหมากแหลกสองข้างคันชักสองข้างนะครับ ตอนนี้กำลังถอดกำลังถอดนะครับ รายการอะไรที่ถอดออกมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับลูกหมากคันชัก ลูกหมากแหลก ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ เสียหมด คุณคุณดีเลยนะ บูทปีกนกนะครับ ลูกยางแท่นเครื่องตัวหลังนะครับ นี่ยางแท่นเครื่องตัวหน้านะครับ โอเคเอาเลย แท่นเครื่องตัวหน้านะครับถอดออกมาแล้ว เหลือแท่นเครื่องตัวหลังกำลังถอดนะครับ แท่นเครื่อง ตัวหลังติดขานะครับ นี่นะครับลูกหมากแหลกถอดแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้วนี่แหละ ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชัก บูทปีกนกตัวใหญ่ลูกหมากปีกนกนะครับถอดติดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว จะหาอุปกรณ์หาอะไร จัดอะไรใส่ให้อีกทีหนึ่งนะครับ มิตซูบิชิซีเดีย มาต่อกัน ไม่มีเวลาถ่ายไม่มีจังหวะถ่ายนะครับกำลังทำงานก็เลยไม่มีเวลาถ่าย สรุปแล้วจบแล้วนะครับประกอบเรียบร้อย วิ่งลองเรียบร้อยตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับ รายการที่เช็คออกไป มันดังสาหัสสากันซะเหลือเกินนะครับเลยแยกไม่ออก สุดท้ายประกอบเข้าไปแล้วเหลืออีกหนึ่งเสียงเล็กๆนะครับ ดังเบาๆนะครับวิ่งไปกุ๊ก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 เบาๆนะครับ ก็คือ โชคนะครับ กำลังจะถอดมาแก้ไข ถอดมาดูอีกทีนึงครับว่าโชค วาล์วมันเสียหรือว่าเป็นที่เบ้าโชคนะครับ กำลัง กำลังถอดอยู่นะครับนี่แหละคือเพิ่มเติม อย่างอื่นเงียบหมดนะครับดีหมดนะครับ อย่างอื่นเงียบหมดดีหมด มิตซูบิชิซีเดียนี่ออกมาแล้วโชคนะครับ โชคออกมาแล้ว แย่ยางเข้าหลุดด้วยเถอะนะ ยางเข้าเขาแถมหนึ่ง <laughs> ยางเข้าของแถมหนึ่ง โมมี่เป็นเหลี่ยม โอเคโชคซีเดียมาแล้วนะครับ
แท่นเครื่องนะครับแท่นเครื่องไททันมาแล้วนะครับ แท่นเครื่องซ้ายขวานะครับ มาแล้วฝั่งท้ายฝั่งซ้ายถอดเปลี่ยนเรียบร้อย เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับฝั่งซ้าย ข้างซ้าย ถอดออกแล้วข้างซ้าย แท่นเครื่องซ้ายขวานะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อย เปลี่ยนเรียบร้อย แท่นเครื่องซ้ายขวา นะครับ ครับ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ยางแท่นเครื่อง ตัวซ้ายและตัวขวานะครับนี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ล่าง เจียตัวเดียวก็เจียวฟังหนึ่งเจียวจักน้อยหนึ่งคมคมมันแล้วอัดเข้าไปเลย บูทหูโชคล่างนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปอัดใส่อีกที บูทปีกนกล่างกำลังอัดนะครับบูทปีกนกล่าง กำลังอัดอยู่ ส่วนตัวนี้บูทปีกนกบนนะครับ บูทปีกนกบน บูทปีกนกบนอัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอล้างนะครับ ล้างแล้วก็ทำสีให้มันสวยๆสักหน่อยนะครับ ปีกนกล่าง ปีกนกล่างอัดแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ สวยงาม อัดเข้าไปสวยงามเลย ส่วนตัวนี้ ยางหูแหนบหลัง ของไททันนะครับ อันนี้ยางกันฝุ่นแหลก ยางกันฝุ่นแหลกอย่างดีเลยนะครับ เนื้องานอย่างดีเลย ยางหูแหนบหลัง จะมีตัวสั้นตัวยาวนะครับยางหูแหนบหลัง ตัวสั้นกับตัวยาวนะครับเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย อะไรเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ประกอบใส่ชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ยางกันฝุ่นแหลก โชค ใส่บูทเรียบร้อย บูทปีกนกบน บูทปีกนกล่างลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักลูกหมากปีกนกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเตรียม ประกอบใส่รถนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงเสร็จๆก็จะจบแล้วนะครับ ส่วนข้างซ้ายนะครับ ลูกหมากปีกนกบนใส่แล้ว มาใส่ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ใส่ปีกนกล่างด้านซ้าย ฝั่งขวาก็ใส่ปีกนก บนล่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ลูกหมากปีกนก คนมักย่องให้งานนำกันตัวนี้ดิ ใส่แล้วครับโชคหน้า
ไม่ผมจะนะ
ปีกนกบนล่าง
ไม่ผมจะจุงมือเจ้านะ
อะไร
ข้างล่างข้างล่างนี่ช่องนี่
อะไร ขึ้นเรือหลายสิครับ ขึ้นอะไรเนี่ย เสร็จสับเรียบร้อยครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว ลูกหมงลูกหมากใส่เรียบร้อยยางเยิงใส่เรียบร้อยหมดแล้วโชคใส่เรียบร้อยนะครับ เลือใส่ล้อแล้วก็ ยางหูแหนบหลังนะครับ ฝั่งซ้าย ล้อเรียบร้อย
นี่แบบไหนวะ
เออเดี๋ยวนะ ดึงย้อนๆนะพี่
นี่เดียว
เออมันตรงหู้น่ะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย มาทางนี้ เป็นยางหูแหนบหลังนะครับ เปลี่ยนยางหูแหนบหลัง นี่นะครับ ต้องถอดแกนไปขัด แกนข้างในนะครับเวลามันใช้นานๆมันมีสนิมนะครับเข้าออกยากนะครับเวลาเข้าออกยาก พอถอดเสร็จแล้วต้องไปขัดสนิมออก นี่นะครับกำลัง เปลี่ยนยาง ทั้งสองข้างนะครับทั้งหมดแปดตัวนะครับตัวสั้นตัวยาว สั้นสี่ยาวสี่ เราช่างโจ้จะโชว์วิธี เปลี่ยนยางหูแหนบ
ไม่สนับสนุนนะคือดิ
แบบ พิสดาร เปลี่ยนแบบพิสดารเลยตีลังกาเปลี่ยนเลย
แดดเนาะ
แดดไล่ปะ หนาหนาวแดดมากไหมย่างนี่ไหมโอ้ คือไงเดี๋ยววะค่อยลอยไปเลย คือไงเดี๋ยวว่ามันตัวเพิ่นบ่
ง่ายกับเขาเด้อ
โอ้ เปลี่ยนง่ายคักง่ายเนี่ยเนาะ นั่นละเรียบร้อย แล้วก็อีกข้างหนึ่งข้างนี้นะครับ เป็นยางหูแหนบเสร็จแล้วก็คือเสร็จนะครับรถคันนี้ ใช้เวลาทำงานประมาณ สามชั่วโมงกว่า นะครับประมาณสามชั่วโมงกว่า
ยางแตกก็ไม่ได้ใช้ได้
ลูกค้าบอก ให้เวลาสองวันขอเวลาสองวันขอด่วนหน่อยนะพี่ขอสองวัน แต่ทีมช่างบอกว่า ให้เวลาไม่ถึงครึ่งวันนะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ยประมาณครึ่งวันนะครับมาประมาณสิบเอ็ดโมง บ่ายสามโมงตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ สามชั่วโมงกว่าๆรวมทั้งพักกินข้าวด้วยนะครับ รวมทั้งพักกินข้าวเที่ยงด้วย เรียบร้อย สองช่าง ผู้ทำงานนาน ช่างโจ้ ช่างทวัชชัย <laughs> ช่างผู้ทำงานนาน ซ่อมเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับประกอบเสร็จสับเรียบร้อยวิ่งลองแล้ว ยังมีอาการสั่นนิดๆนะครับ เวลาวิ่งมีอาการสั่นออกตัวมีอาการสั่นนิดๆนะครับ ก็เลยต้องมาทำ ยอยกากบาทเพลากลางอีกตัวหนึ่งนะครับ เออใครแน่โยกระชับอยู่ตัวนี้ หัวเตียวมากอร่อยเลย
เดี๋ยวมาจะใส่ ก็เบอร์สิบสี่ไหม เนี่ย ก็เบอร์สิบสี่
นี่นะครับ จอยกากบาทเพลากลางเปลี่ยนตัวหน้าตัวหนึ่งนะครับ มันมีสามท่อนนะครับ มันมีสามตัวตัวหน้าตัวกลาง ตัวท้ายนะครับ สองสองตัวนี้ใช้ได้นะครับอัดกระบีแล้วใช้ได้นะ ก็เลยเปลี่ยนเฉพาะตัวหน้าตัวเดียว เอาให้นิ่งกริบเลย วิ่งออกไปให้นิ่งกริบเลย สมกับการโละนะครับ โละลูกหมากโละช่วงล่าง จริงๆแล้วมัน โช้คก็เล็กเกินไปนะครับ โช้ค standard ที่มาจากโรงงานค่อนข้างจะเล็กนะครับ ถ้าใช้งานดีจริงๆก็คือต้องใส่โช้คตัวใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้ไม่โยนนะครับ ตัวนี้ถ้าเราใส่ของหนักๆมันจะมีอาการโยน เพราะว่าโช้คมันเล็กเกินไปมันไม่ซับนะครับซับไม่พอแรงซับไม่พอ เปลี่ยนกากบาทเพลากลาง โดยช่างโจ้ กากบาทเพลากลางถ้ารู้วิธีเปลี่ยนไม่ยากนะ ถ้ารู้วิธีถ้ารู้วิธีแป๊บเดียว ถ้ารู้วิธีแป๊บเดียวแป๊บแป๊บเสร็จเลยนะครับ กดจึกจักจึกจัก นี่ไปเรียบร้อย อย่าลืมถ้วยอย่าลืมถ้วยกันฝุ่น อย่าลืมถ้วยกันฝุ่นโอเคเรียบร้อย ยกใส่รถ ใส่เพลากลาง ขั้นตอนสุดท้าย ตุ๊กตาเบิ้งได้มันหมุนไปทางไหน
อาจารย์เออ
ไปเร็ว โอเค เรียบร้อยอ่า เสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวลงมาลองนะครับ ตูดก็ไปโดนชนมา <laughs> รถลุยจริงๆรถ เป็นรถบริษัทนะครับ ไอ้ลูกน้องเป็นคนขับ ลูกน้องก็ใช้อย่างเดียว เป็นอย่างนี้แหละครับ โอเคเรียบร้อยนะครับไททันวันนี้ ใช้เวลาประมาณ เบ็ดเสร็จรวมทั้งมา เปลี่ยนแปลงเพลากลางนะครับมาเพิ่มเติมเพลากลางก็เนี่ยประมาณสักสี่ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงกับช่วงล่างของไททันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ฝากช่องนัด ลูกหมากยนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ